ได้มอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงเนาะใครเนาะโชคดี โอ้ เอฟ ซี เอามอเตอร์ไซค์มาแจกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนอะมอเตอร์ไซค์ผมอะ
นะคะ
<laughs> คนไหนได้ใครได้
คุณพี่สำลิดบุญมีค่ะ คุณพี่วิน
ไหนไปสัมภาษณ์กัน
เบอร์สิบ
เบอร์สิบเหรอ
ใช่
<laughs> ไหนลุงใครได้มอเตอร์ไซค์คาราบาวแดงได้จริงไหม
ได้จริงครับ
ไหนอยู่ไหนอะ
วันที่แปดขมอบวันที่แปด
วันที่แปดมามอบเหรอดีใจไหม
ดีใจมากครับ
โอ้โห
หนึ่งในล้านอ่ะ
หนึ่งในล้านใช่ไหม
มันกองทั้งภูเขาแล้วก็โยนขึ้นโยนขึ้นโยนขึ้น
โอ้ผู้โชคดี
เอานี้กล่องไปใส่เอา
อ๋อ
ฟังชื่อตัวเอง ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเขาโทรมาบอกยังไม่เชื่อเลย
อ๋อ นี่ทีมงานเข้ามาใช่ไหม
ทีมงานทำไม
อ๋อวันนี้เขามาบอกใช่ไหมมาแจ้งโอ้โหโชคดีดีใจด้วย
ดีใจด้วย
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นคาราบาวแดง
คาราบาวแดง
อ๋อพี่แอดใช่ไหมพี่แอด
พี่แอดพี่แอด
อ๋อ เอฟ ซี พี่แอดไปแล้ว ผู้โชคดีคาราบาวแดงครับผมเขาไปแจกมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอ่ะ นี่สาวๆคาราบาวแดง เอฟ ซี คาราบาวแดงไม่แจกผมบ้างเหรอ
ตอนเย็นที่บ้านหนองกงตอนเย็นที่บ้านหนองกงจัดงานมอบมอเตอร์ไซค์ไปได้นะคะพี่ช่วงสี่โมงเย็น
ไม่ไม่แจกฟรีเหรอ ครับ ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมเปลี่ยนฝาส่งนะคะดื่มคาราบาวแดงจะโชคดีค่ะได้
ครับ ครับขอบคุณครับ
นะคะ
บาวแดงเด็กได้มันเข้าจังเลย บาวแดงผมบาวแดงมาแจกมอเตอร์ไซค์แจกจริงครับผมแจกจริงได้จริง แวบ